ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วงเวียนใหญ่นะครับหลังจากไปเที่ยวมานะครับก็ดีขึ้นมากนะครับกับธรรมชาติที่การ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นี่ จะมีอะไร พัฒนาขึ้นนะครับว่าแต่กลวยไปไหนวะ ตอนนี้คือกลวย Ollie หายนะครับแล้วทีนี้จะฝึก Ollie ยังไงนะครับผม คือตอนนี้ไม่มีที่ ollie นะครับเดี๋ยวจะลอง ollie ข้ามราวนี้ดูนะครับ มาจากตรงนู้นแล้วก็ข้ามมานี่นะ ผมลองดูว่าได้หรือเปล่า แต่ยากนะครับ เจอเหล็กเข้าไปแบบเท้าแข็งมากเลยครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง โอเคมันน่ากลัวมาก แต่ว่ามีไอเดียแล้ว เราก็แค่ หันเลขออกมาให้มันเฉียงๆนิดนึงมันจะได้แค่ตรงๆไง Ollie เฉียงๆมันค่อนข้างจะยากนิดนึง โอเคมันน่ากลัวมาก ลองอย่างอื่นดีกว่าเมื่อกี้ไป ซื้อน้ำที่ปั๊มเจอแล้วนะครับห้องน้ำสามารถไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มได้นะครับซื้อน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำได้นะครับถ้ามาแล้วเข้าห้องน้ำที่นี่ไม่ได้ก็ไปที่ปั๊ม รับรองใช้ได้คือตอนนี้อยากจะหัด 50-50 กับบล็อกอันนู้นนะครับแต่ว่า เกรงใจคนนอน มีคนนอนอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนเดี๋ยวลองฝึก 50-50 ดู ส่วน ollie นี่ยังนึกไม่ออกกันทำไงนะครับ โอเคเดี๋ยวหัดท่า fakie ดีกว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับตอนนี้ โอเคลุงแกไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับลุง เดี๋ยวจะลองไป ขึ้นบล็อกก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ 50-50 ไม่รู้ได้หรือเปล่าลองดูนะ ขึ้นบล็อกอันนี้ โอเคพอขึ้นบล็อกได้แล้ว เดี๋ยวจะ ฝึก 50-50 นะครับพอได้คล่องแล้ว ก็จะค่อยไหลแล้วก็ กระโดดขึ้นไป โอเคลองดู โอ้ยล้มไปทีโคตรเจ็บอ่ะ ว้าว ก็เราต้องทาบก่อนนะครับว่าเราขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอเค ขึ้นได้แล้ว จะลองมา ถ่ายแล้วขึ้นดู มันก็จะโคตรยากอีกอะเพราะว่าน่ากลัวนะครับสำหรับครั้งแรก ลองมาลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับ แม่งโคตรยาก น่ากลัวมากๆเลยด้วย เดี๋ยวลองกระโดดขึ้นบล็อก ให้ชินก่อนดีกว่า ยอดเลยแต่ตอนนี้ก็มีเพื่อนเล่นอยู่คนหนึ่งนะครับ ว้าว โอเคก็ขึ้นบล็อกพอได้แล้วแต่อาจจะยังไม่คล่อง เงี้ยงักต้องฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ลอง50-50ก่อนกลับดู ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ลองไปเถอะฝึกไว้ให้มันชินเท้าหน่อย เดี๋ยวมันก็ได้ จัดไป โอเค 50 ไว้เท่านี้ เดี๋ยววันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ ก็พัฒนาเรื่องการขึ้นบล็อกไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปไกลซะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะบอร์ดสไลด์ให้ชม ปิดวิดีโอแล้วกัน